นายจัน พี่ต้องล่ะ
เออวันนี้คุณต้องกับคุณโชติรสเธอสั่งให้ตั้งสำรับอาหารที่ ตำหนักริมน้ำโน่นนี่เจ้าค่ะ
ทำไม ฮะ
หล่อนคงยังไม่รู้สินะ ว่าตาต้องกับแม่รถเนี่ยเขากำลังจะเปิดโรงเรียนสอนหนังสือเด็กที่ตำหนักริมน้ำโน่น แล้วเวลานี้ก็ไปดูช่างเขาต่อเติมสถานที่อยู่ พอโรงเรียนเปิดไปสักพักหนึ่งเขาสองคนก็จะแต่งงานกัน
ไม่จริง
ทำไมจะไม่จริง ก็ในเมื่อพ่อต้องเนี่ยเพิ่งจะรับปากกับฉันว่าโรงเรียนเสร็จเมื่อไหร่เขาก็จะแต่งงานกับแม่โชติรส
พี่ต้อง
ดาวน้อง
หม่อมท่านเล่าให้ฟังว่าพี่ต้อง กับคุณรถ จะเปิดโรงเรียนสอนเด็กที่ตำหนักริมน้ำเหรอคะ
ใช่จ้ะ เดิมทีแล้วเนี่ยเป็นความคิดของคุณรถเขา แล้วพอพี่กับหม่อมย่าเห็นด้วยเนี่ย มันก็เลยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะ
ถ้าอย่างนั้น พี่ต้องมีอะไรให้น้องช่วยไหมคะ
ถ้าเป็นเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ คงจะต้องถามคุณรถเขานะจ๊ะเพราะว่า พี่เนี่ยก็เป็นแค่ ผู้ช่วยของคุณรถคนหนึ่งเหมือนกันนะ ใช่ไหม
เออ คือขอบคุณนะคะคุณดาวที่อยากจะช่วยอะค่ะแต่ว่ารถว่าเดี๋ยวอาจจะรอให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้อะค่ะแล้วรถคงจะต้อง ขอความช่วยเหลือคุณดาวอะค่ะ
ยินดีค่ะ
คุณต้องคะเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันเรื่องโรงเรียนต่อข้างบนดีไหมคะ
ได้สิจ๊ะ แต่งงานกับพี่นะน้องดาวนะอย่าทิ้งพี่ไปนะพี่อยู่ไม่ได้
ก็น้องบอกแล้วไงคะ ว่าน้องไม่ได้รักพี่ต้อยน้องรักพี่ต้องและน้องก็จะแต่งงานกับพี่ต้อง
น้องดาว น้องดาว
พี่ต้อยคะ พี่ต้อยตื่นหรือยังคะ ขอน้องเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
น้องดาว น้องดาว น้องดาวกลับมาหาพี่จริงๆด้วย น้องดาวรู้ไหมครับว่าว่าพี่ พี่รู้สึกมันตกนรกทั้งเป็น ทุกครั้งที่ที่น้องดาวขับใส่ไล่ส่งพี่ แต่สุดท้าย สุดท้ายน้องดาวก็ ก็ก็กลับมาหาพี่จนได้ใช่ไหมคะ
พี่ต้อยคะ น้องไม่รู้ว่าซาตานตัวไหนมันเข้าสิงจิตใจของน้อง ทำให้น้องมองข้ามความรักที่พี่ต้อยมีให้กับน้อง น้องรู้สึกว่า กับเรื่องที่เกิดขึ้น น้องรู้สึกว่าน้องทำตัวไม่ดีเลยค่ะ น้องทำให้พี่ต้องและพี่ต้อย ต้องบาดหมางกัน น้องรู้สึกเสียใจจริงๆค่ะ
ช่างมันเถอะค่ะ น้องดาวเชื่อพี่นะครับว่าว่าเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันมันมันต้องดีขึ้นเองแหละค่ะนะ เชื่อเชื่อพี่นะคะ
แต่น้อง
เชื่อเชื่อเชื่อพี่นะคะ
แต่น้องอยากจะกลับไปแก้ไขนี่คะ
อยากครับ
พี่ต้อยคะ น้องอยากให้พี่ต้องกับพี่ต้อยคืนดีกัน เป็นพี่น้องที่รักกันเหมือนเดิม ไม่งั้น น้องคงจะเสียใจไปจนวันตายนะคะ
แล้วแล้วน้อง น้องน้องดาวอยากอยาก อยากจะทำอะไรต่อล่ะคะ คิดว่า ควรจะทำทำอะไรล่ะคะ
น้องคิดว่า
คะ
น้องจะชวนพี่ต้อยกับพี่ต้อง แล้วก็ คุณโชติรสนะคะ ไปเที่ยวพักผ่อนที่บ้านพักของเราที่หัวหินนะคะ บางที ได้เปลี่ยนบรรยากาศซะบ้างก็คงจะดีขึ้น นะคะพี่ต้อยพี่ต้อยคิดว่าไงคะ
ดีค่ะ
ไปหัวหินหรือคะ
ครับคุณรถ ดาวน้องก็คงจะเชื่อแล้วมั้งครับว่าผมตั้งใจจะแต่งงานกับคุณรถจริงๆถึงได้ยอมกลับไปเพื่อแต่งงานกับต้อย
คุณต้องเชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิครับคุณรถ ดาวน้องถึงได้ชวนต้อยแล้วก็พวกเราเนี่ยไปเที่ยวหัวหินด้วยกัน ไปด้วยกันนะครับคุณรถ
ค่ะ
คุณดาว คุณดาวจะไปหัวหินทำไมล่ะเจ้าคะ แล้วคุณดาวให้คุณต้องเนี่ยชวนคุณรถไปหัวหินด้วยทำไมล่ะเจ้าคะ คุณดาว คุณดาวทำใจเรื่องคุณต้องกับคุณรถได้แล้วเหรอเจ้าคะ
ทำใจ ฉันนี่เหรอต้องทำใจ
อ้าวแล้วแล้วทำไมคุณดาวให้คุณต้องกับคุณรถไปหัวหินด้วยล่ะเจ้าคะ
ก็เพราะว่าการไปหัวหินเที่ยวเนี้ย ฉันจะทำให้พี่ต้อง ตัดสินใจถอนมั่นกับอีนางโชติรสให้ได้ และฉันก็จะถอนมั่นจากพี่ต้อย และฉันก็จะกลับไปหาพี่ต้อง อย่างที่ไม่มีใครคอยหาฉันได้อีกต่อไป คุณรัตนานงเยาว์เหรอคะ
เอาไปไว้รถคันหน้านะ เอามาครบหรือเปล่า
ครบเจ้าค่ะ
ไป
หม่อมย่าคะ ถ้างั้น ต้อยขอตัวไปเที่ยวหัวหินก่อนนะคะ
ไปเถอะลูกเที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ
ค่ะ หม่อมย่าครับ หม่อมย่าแน่ใจนะครับว่าจะไม่ไปด้วยกัน
แน่ใจ ฉันแก่แล้ว ขอฉันอยู่ในที่ที่ฉันจะสบายกายแล้วก็สบายใจจะดีกว่า
ค่ะ ถ้างั้นต้องขอตัวนะครับหม่อมย่า
ไปเถอะ หล่อนเอง ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะ บอกตามตรง ฉันไม่ไว้ใจหรอก ที่จู่ๆนางตีลังกาก็มาชวนหล่อนไปเที่ยวหัวหินแบบนี้
ค่ะหม่อมดิฉันจะระวังตัวค่ะ
ฉันว่ามันดูแปลกๆนะนางละมุน ที่จู่ๆนางตีลังกาก็กลับมาดีกับพ่อต้อย มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่นั่นหรือเปล่า ฉันชักจะกลัวๆซะละสิ